สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ช่องคนตื่นที่ channel นะครับ กลับมาพบกับคุณผู้ชมแล้วนะครับ ช่องคนตื่นที่ channel มีแปลงที่ดินมาแนะนำคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี แปลงที่ดินที่ผมจะแนะนำคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ อยู่ที่ตำบลทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ แปลงที่ดินเป็นโฉนด ครุฑเขียวครับนส3ก จำนวน 9 ไร่ 3 งานครับ แปลงที่ดินแปลงนี้ อยู่ห่างจากอำเภอบ้านไร่โดยประมาณ 14 กิโลเมตรครับ เนื้อที่ 9 ไร่ 3 งาน อยู่ใกล้ถนนลาดยางชนบทครับ มีน้ำไฟหน้าแปลง เป็นเขตของอบต.ทับหลวงครับ รายละเอียดคร่าวๆเบื้องต้น ผมบอกได้คร่าวๆประมาณนี้ครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆให้คุณผู้ชม เข้าไปชมในช่องคนตื่นที่ channel คุณผู้ชมครับ ช่องคนตื่นที่ channel ฝากคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ทางช่องได้ลง เกี่ยวกับแปลงที่ดินทุกแปลงเลยนะครับ สนใจติดต่อได้ที่นี่เลยนะครับ 065-583-8853 หรืออีกหนึ่งเบอร์นะครับ 084-368-3449 ครับ คุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับ สนใจแปลงที่ดินก็ติดต่อ สอบถามโทรศัพท์กันเข้ามาได้นะครับ ทางช่อง คนตื่นที่ channel หรือน้องฟ้าใสที่ดินสวยก็จะ ดูแลคุณผู้ชมนะครับ ยินดีที่จะตอบ คำถามคุณผู้ชมเกี่ยวกับแปลงที่ดินอื่นๆ หรือแปลงนี้นะครับ ขอบคุณครับ นี่แหละครับทุกคนครับ แปลงที่ดินที่จะขายจำนวน 9 ไร่ 3 งาน หรือ 9 ไร่กว่าครับ รูปแปลงที่ดิน ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมครับ ห่างจากถนน ทางชนบท โดยประมาณ 92 เมตรครับ หน้าแปลงเป็นคลองชลประทานครับ มีไฟฟ้า พร้อมใช้ครับ หน้าแปลงที่ดิน ทุกคนครับดูสเกลแปลงที่ดินหน่อยนะครับคลองชลประทานสีน้ำเงินถนนสีเหลืองครับ 92 เมตรระยะห่างแปลงที่ดิน ขายราคาไร่ละ 180,000 บาทต่อไร่นะครับ ต่อรองราคาได้ครับ ครับคุณผู้ชมครับ ทุกคนที่สนใจแปลงที่ดิน นะครับ ที่จะทำสวนทำไร่ต่างๆนะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ ก็ แปลงนี้เลยครับแนะนำครับ จำนวน 9 ไร่นะครับ แปลงไม่ใหญ่มาก 9 ไร่ 3 งานนะครับ แปลงไม่ใหญ่มากกำลังดีเลยนะครับ ที่จะทำบ้านสวนทำไร่ต่างๆนะครับ หรือมีโครงการที่จะทำโคกหนองนาก็ เหมาะสมเลยนะครับ แปลงสี่เหลี่ยมสวยงามครับ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ สามารถโทรมาต่อรองราคากันนะครับ แปลงนี้อยู่ที่ตำบลทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ อยู่ใกล้ถนนคลองชลประทานแปลงนี้ครับ มีไฟฟ้าหน้าแปลงที่ดิน สะดวกสบายครับ เป็นเขตของอบต.ทับหลวงครับ ครับคุณผู้ชม ที่ไม่เคยเข้ามา เที่ยวอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีก็ ถ้าหากมีโอกาส ก็ลองแวะมาดูมาชมได้นะครับ หมู่บ้านนี้เรียกว่าบ้านทับคล้ายอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับแปลงที่จะขายนี้อยู่ในตัว หมู่บ้านทับคล้ายมีเพื่อนบ้านครับ ครับคุณผู้ชมครับ รายละเอียดแปลงที่ดินต่างๆถ้าหากขาดตกบกพร่องก็ สามารถโทรมา ถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0655838853 หรือ 83449 นะครับ
จะทำรีสอร์ทบ้านสวนก็ได้
น้องฟ้าใสที่ดินสวย ช่องคนตื่นที่ channel
แบ่งขายแบ่งผ่อนง่ายได้
ก็ยินดีนะครับ
น้องฟ้าใสพาเดินดูทุกแปลง
ที่จะพูดคุย
พิกัด
ตอบคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับแปลงที่ดินต่างๆนะครับ
ดีๆต้องรีบคว้าไว้เร็ว
วันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ถ้าหาที่ดินบนภูเขา เลี้ยวเขาเขียวๆสวยจับใจ
ขอบคุณครับ ที่ติดตามรับชมครับ
ทำการเกษตรหรือจะปลูกบ้านไว้ ชีวิตดีๆอยู่ใกล้ธรรมชาติ ช่องคนอื่นที่ไม่ธรรมดา ไม่ต้องฝันอีกต่อไปแล้วนะ มาซื้อเลย